同学们好，今天我们来学数字。首先，我们先看视频。พวกเรามาดูวิดีโอกันนะคะ
小朋友说中文。
数字 numbers。一、二、三、四、五、六、七、八、九、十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 。
我们来学新生词。พวกเรามาเรียนคำศัพท์ใหม่กันนะคะ跟老师读อ่านตาม老师一หนึ่ง一หนึ่ง二สอง二สอง三สาม三สาม四สี่四สี่。
五ห้า 五ห้า 六หก 六หก 七เจ็ด 七เจ็ด 八แปด 八แปด 九เก้า 九เก้า 十สิบ 十สิบ接下来我们一起唱歌吧。พวกเรามาร้องเพลงด้วยกันนะคะ
一二三四五六七八，汉语数字，汉语数字，就是就是汉语数字，汉语数字。一二三四五六七八，九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
今天的作业การบ้านวันนี้นะคะ 作业第五是การบ้านครั้งที่ห้าบรรทัดที่สามอี้เหมียวปันชั้นเตรียมอนุบาลซิ่งหมิงชื่อของตัวเองค่ะจัวเฮ่าเลขที่ของตัวเองนะคะอีเสียอี้เสียวันนี้คำศัพท์ให้เด็กๆคัดคำว่าเพียโดยการลากจากบนลงล่างไปทางซ้ายเราซื้อทำตัวดำให้ในบรรทัดที่หนึ่งแล้วนะคะ ให้เด็กๆคัดบรรทัดที่สองถึงบรรทัดที่ห้า เมื่อทำส่วนนี้เสร็จแล้ว ให้เด็กๆมาดูในส่วนที่สองค่ะเออถูเหยียนเซอร์ระบายสีรูปภาพ รูปภาพในวันนี้เราซื้อให้คือตัวมอให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ今天我们学到这里，拜拜，再见，พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ。